ร้อยวัดพันบุญ
ร้อยวัดพันบุญสัปดาห์นี้จะพามาที่วัดปทุมวนารามแหล่งธรรมสถานกลางกรุงอารยะที่สมดุลของลาวและไทยไหว้หลวงพ่อพระเสริมแสนสายอันศักดิ์สิทธิ์ตามต่อด้วยมรดกธรรมอันใกล้ชิดของหลวงปู่มั่นกับพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่นภูริโตที่แก๊งก่อการบุญต้องร้องโอ้โหตลอดทางและบรรยากาศสองข้างทางอันร่มรื่นสวนป่าพระราชศรัทธาบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแก๊งก่อการบุญมาแล้วจ้า เด็ดจริงๆคุณผู้ชมขาตอนนี้นะคะ
วันนี้ไปไหนคะพี่จุ๋ม
พวกเราอยู่ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งดีๆนี้นะคะ
ค่ะ
ความสำคัญของวัดนี้ประวัติศาสตร์โอ้โหยาวนานค่ะ
ยาวนาน
กว่า หนึ่งร้อยหกสิบหก ปีแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ละค่ะ
ค่ะ
เราจะ tag team กันไปเลยนะคะว่าความสำคัญในวัดแห่งนี้จะเป็นอย่างไรล่ะคะคุณผู้ชม
ค่ะวันนี้เรามาเที่ยวในเมืองกันนะคะแต่ว่า
ได้ค่ะ
ในเมืองเนี้ยก็มีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาในวัดเนี้ยยังไงเดี๋ยวเราตามมาไปดูค่ะ
ค่ะอย่าช้าค่ะ
ตามพวกเราเลยนะคะ
ไปค่ะ
วัดปทุมวนารามราชวรวิหารหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าวัดปทุมเป็นพระอารามหลวงฝ่ายอรัญวาสีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงสถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย สำหรับเป็นพระอารามประจำพระราชวังปทุมวันและพระราชทานเป็นพระเกียรติยศแก่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีตามคตินิยมทางโบราณราชประเพณีเมื่อสถาปนาสิ่งปลูกสร้างอันเป็นปูชนียสถานและเสนาสนะสงฆ์ต่างๆแล้วเสร็จได้ทรงอาราธนาพระสงฆ์จากวัดบวรนิเวศวิหารมาอยู่จำพรรษาตามประวัติได้กล่าวไว้ว่าเมื่อครั้งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริถึงที่นาหลวงบริเวณทุ่งกะปิริมคลองสามเสนแห่งหนึ่งจึงโปรดให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือเจ้าพระยาองค์น้อยเป็นแม่กองและพระยาพบพ่ายหนูซึ่งภายหลังได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาเพชรพิชัยว่าจ้างชาวจีนขุดสระใหญ่สระติดต่อกันมีเกาะแก่งน้อยใหญ่ภายในสระปลูกผ่านปทุมชาตินานาชนิด เพื่อให้เป็นสถานที่เสด็จประพาสรวมทั้งเหล่ามหาชนได้เล่นเรือในฤดูน้ำหลากเสมือนเมื่อครั้งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาและโปรดให้ขุดคลองไข่น้ำเข้ามาจากคลองแสนแสบทำทางเดินเรือเข้ามาในสระพื้นที่ฝั่งสระด้านทิศเหนือก่อกำแพงล้อมรอบกันเป็นเขตพระราชฐานพระราชฐานว่าพระราชวังปทุมวันภายในสร้างพระที่นั่งสองชั้นคือพระที่นั่งปทุมมาภิรมย์สำหรับเป็นที่ประดับทับแรมพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปประทับแรมครั้งแรกเมื่อเดือนเจ็ดแรมสี่ค้ามปีมะเสงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย จุดนี้เองทางวัดจึงจัดสร้างศาลาพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อระลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีแก่วัดปทุมวนารามแห่งนี้
ศาลาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูป ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ด้วยพระองค์ท่านเป็นผู้สถาปนาวัดปทุมวนารามและเป็นต้นวงของคณะธรรมยุติกนิกาย คณะสงฆ์วัดปทุมวนารามได้อนุสรณ์ถึงพระราชคุณูปการของพระองค์ท่าน จึงได้จัดสร้างพระบรมรูปและประดิษฐานไว้ภายในศาลาแห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชพระองค์นั้น ได้โปรดให้สถาปนาวัดปทุมวนารามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย และด้วยทรง มีพระราชดำริว่าบริเวณแห่งนี้เป็นที่อาศัยของชาวลาว กลับใจซึ่งเป็นชาวลาวใน ในในสมัย กบฏเจ้าอนุวงศ์ได้ถูกต้อนมาทำนาบริเวณแถบนี้และเห็นว่าวัดควรเป็นหลักใจซึ่งนับว่าเป็นพระราชคุณูปการอันสำคัญยิ่ง
และวัดปทุมวนารามแห่งนี้ในพระวิหารที่ประดิษฐานพระเสริมพระแสนอันศักดิ์สิทธิ์ใครมาที่วัดปทุมวนารามจะมาไหว้สักการะขอพรเพราะเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ตามประวัติกล่าวไว้ว่าพระราชธิดาสามพี่น้องของกษัตริย์ล้านช้างเวียงจันทร์ ซึ่งส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นพระราชธิดาของสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรล้านช้างได้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปประจำพระองค์ขึ้นสามองค์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วขนานนามพระพุทธรูปตามพระนามว่าพระสุขพระเสริมพระใสพระพุทธรูปทั้งสามองค์มีขนาดลดหลั่นกันตามลำดับพระสุขนั้นจะเป็นพระประจำพี่ผู้ใหญ่พระเสริมประจำองค์กลางส่วนพระสายประจำองค์สุดท้องและพระเสริมองค์กลางได้มาประดิษฐานที่วัดปทุมวนารามแห่งนี้จะศักดิ์สิทธิ์สวยงามขนาดไหนตามแก๊งก่อการบุญไปกันเลย
ครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าพระวิหารพระเสริมและพระแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบบูชากันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลวงพ่อพระเสริมนะคะ มีความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก เรียกว่าเสริมดวง เสริมโชค เสริมลาภ เสริมหน้าที่การงานเสริมบารมีนะคะ เป็นที่เลื่องลือค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าไปกับนิมนต์นมัสการกับพวกเราค่ะ
ค่ะไปกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเชิญค่ะ
การอัญเชิญพระสุขพระเสริมพระใสจากเมืองเวียงจันทร์มีเรื่องเล่าเป็นตำนานต่อกันมาว่าพบพระพุทธรูปที่ภูเขาควายจึงนำขึ้นประดิษฐานบนแพไม้ไผ่อัญเชิญมาทางลำน้ำงึมออกลำน้ำโขงเมื่อถึงบริเวณปากน้ำงึมเฉียงกับบ้านหนองกุ้งเมืองหนองคายปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอโพนพิสัยเกิดพายุพัดแท่นที่ประดิษฐานพระสุขจมน้ำสถานที่นั้นต่อมาเรียกว่าเวิร์นแท่นและในที่ใกล้ๆกันองค์พระสุขก็จมหายไปในแม่น้ำโขงด้วยสถานที่ตรงนั้นต่อมาจึงเรียกว่าเวิร์นพระสุขหรือเวิร์นสุขส่วนพระเสริมและพระใสได้อัญเชิญมาถึงเมืองหนองคายอย่างปลอดภัยพระเสริมนั้นประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคายส่วนพระใสประดิษฐานอยู่ที่วัดหอกองหรือวัดประดิษฐธรรมคุณต่อมาเมื่ออัญเชิญพระเสริมและพระใสไปกรุงเทพ นางเกวียนที่ประดิษฐานพระใสหักลงตรงหน้าวัดโพชัยชาวบ้านจึงอัญเชิญพระใสประดิษฐานที่วัดโพชัยแทนพระเสริมและได้อัญเชิญพระเสริมไปกรุงเทพจากหลักฐานในชุมนุมพระบรมราชาธิบายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้อัญเชิญพระเสริมจากเมืองหนองคายอย่างพระบวรราชวังตั้งพระทัยว่าจะประดิษฐานเป็นพระประธานในวัดบวรสถานสุทธาวาสพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง เมื่อสร้างวัดปทุมวนารามเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเลื่อมใสในพุทธศิลป์ล้านช้าง จึงได้อัญเชิญพระเสริมจากพระบรมราชวังประดิษฐานในพระวิหารวัดปทุมวนารามสืบมา
หลวงพ่อพระเสริมนั้นแต่เดิมทีพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว
เจ้าค่ะ
ท่านอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วังหน้า ก็คือพระราชวังบวรสถานมงคล เขาเล่าลือกันว่ามีพระที่สำคัญ ซึ่งเป็นพระคู่กันอยู่ที่เมืองหนองคาย ก็โปรดให้ไปอัญเชิญมาจากเมืองหนองคายพระแสงก็เรียกว่าเป็นพระแสงเมืองมหาชัย
ค่ะ เจ้าค่ะ
อ๋อ
แต่ในจารึกนั้นก็เหมือนกับว่ามาจากที่แห่งเดียวกันกับหลวงพ่อพระใส
เจ้าค่ะ
<laughs> นอกจากพระเสริมพระแสนอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว พระอุโบสถวัดปทุมวนารามยังได้ประดิษฐานหลวงพ่อสาย ซึ่งพระสายประดิษฐานภายในอุโบสถ พระพุทธรูปองค์นี้อัญเชิญมาจากถ้ำที่เมืองมหาชัย แขวงล้านช้าง ในสมัยรัชกาลที่สี่ พร้อมกับพระแสนในพระวิหาร โดยพระแสนและพระสายนั้นต่างก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านการขอฝน เมื่อใดที่เกิดฝนแรงขึ้น หากอัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสององค์ออกมากลางแจ้งก็จะสามารถบูชาขอฝนได้สำหรับตำนานของพระสายมีพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สี่ทรงกล่าวไว้ว่า
ขอความสุขสวัสดิ์จงมีแด่ทุกท่านที่ได้สดับและอ่านเรื่องนี้เถิด ข้าพเจ้าจะขอกล่าวถึงประวัติของพระปฏิมานามว่าสาย ซึ่งประดิษฐานอยู่ณพระอุโบสถวัดประทุมวนารามนี้ โดยคาถาประพันธ์เหล่านี้ตามที่ได้ทราบและได้ยินมาแต่เพียงย่อๆดังต่อไปนี้ พระพุทธปฏิมาซึ่งประดิษฐานอยู่ณพระอุโบสถนี้หล่อด้วยทองเหลืองซึ่งผสมเป็นอย่างดีมาแล้วทั้งหนาทั้งหนัก สนิทดีดุจศิลาทั้งแต่เกลี้ยงเกลา เหลืองอร่ามดุจทองคำ ข้าพเจ้าไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นผู้สร้าง สร้างที่ไหนสร้างเมื่อไหร่และสร้างอย่างไร ทราบแต่เพียงว่าเป็นหัตถกรรมของลาวอย่างเดียวเท่านั้น ก่อนที่จะนำมาประดิษฐานไว้ณพระอุโบสถนี้ พระพุทธปฏิมาองค์นี้ได้ประดิษฐานอยู่ณแคว้นลาว พวกอิสรชนบางหมู่ได้เอาไปเก็บไว้ในถ้ำณภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้เมืองมหาชัยปุระ ในแคว้นลาวนั้นเป็นเวลานานแล้ว เปิดโอกาสให้มหาชนทั่วๆไปบูชากันได้ จะเป็นเพราะเหตุใดพระพุทธปฏิมานี้จึงได้นามว่าพระสาย นั้นไม่มีใครทราบ แม้แต่ประชาชนจำนวนมากซึ่งมีนิวาสถานอยู่ในเมืองมหาชัยปุระ เป็นต้นในการก่อน ก็เพียงแต่ทราบกิตติศัพท์ที่เขาลือกันว่าท่านมีฤทธิ์มากเท่าใด เมื่อใดเกิดเหตุฝนแล้งเขาก็จะอัญเชิญท่านออกมาบูชากันณที่สะอาดกลางแจ้ง แล้วขอฝนด้วยอานุภาพของพระปฏิมาพระองค์นี้ ฝนก็จะหลั่งลงมายังข้าวกล้าให้สมบูรณ์ ทำให้ไพร่ฟ้าประชากรประสบความสำเร็จได้ ชนส่วนมากรู้จักพระพุทธปฏิมาองค์นี้โดยกิตติศัพท์ที่เขาเล่าลือกันเพียงเท่านี้เท่านั้น เมื่อเกิดมีฝนแล้งขึ้นแล้วเขาก็จะบูชาท่านเพื่อขอฝน
พระสายเนี่ยก็เป็นพระที่มีความ มีชื่อเรื่องลือและมีพุทธานุภาพสำคัญประการหนึ่งว่า เป็นพระที่ให้ฝน ท่านได้พรรณนาไว้ว่า เมื่อฤดูทำนาฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลก็ให้อัญเชิญพระสายนี้ไปประดิษฐานไว้ณที่แจ้งแล้วตั้งเครื่องสักการะบูชาตั้งจิตอธิษฐานพระก็จะตกต้องฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาล
นอกจากจะมีพระปฏิมาที่เป็นตำนานเล่าขานอันศักดิ์สิทธิ์แล้ววัดแห่งนี้ยังเป็นดินแดนภูมิธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์หลายรูปองค์ที่เคยมาพรำนักพัฒนาทั้งทางโลกและทางธรรมในวัดแห่งนี้
ที่นี่เรียกว่าศาลาบุรพาจารย์ซึ่งเป็นศาลาประดิษฐานรูปเหมือนอดีตเจ้าวาดวัดปทุมวนารามตั้งต้นแต่ท่านปฐมเจ้าวาดคือท่านพระครูปทุมธรรมธาดากรรม ซึ่งท่านเป็นพระคณะลาวจากวัดบวรนิเวศวิหารมาเป็นปฐมเจ้าอาวาสที่วัดปทุมวนารามแห่งนี้
ศาลาบุรพาจารย์ที่ประดิษฐานเปรียบเสมือนการแทนคุณพ่อแม่ครูอาจารย์สายธรรมที่ได้หล่อรูปเหมือนเกจิคณาจารย์สายวิปัสสนาจารย์อย่างองค์พระอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริโตพระอาจารย์ใหญ่เสากันตสีโลและอดีตเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามเป็นต้น
รูปที่สามก็คือท่านพระปัญญาพิสารเถรสิงห์ ท่านองค์นี้เป็นพระเถระผู้มีชื่อเลื่องลือด้านการทำวิปัสสนานะเพราะนั้นอีกประการหนึ่งนั้นท่านมีความปรารถนาที่จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยนะ ในยุคของท่านนั้นได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามคือวัดปทุมวนารามแห่งนี้นะท่านได้บูรณะ พระพุทธรูปองค์หนึ่งนะแล้วก็ตรงฐานพระนั้นท่านเขียนว่าอหังปัจเจกพุทโธโหมิขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตการภายหน้า
นอกจากรูปหล่อรูปเหมือนของบูรพาจารย์แล้ววัดปทุมวนารามแห่งนี้ ครั้งหนึ่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยมาพักจำพรรษาเมื่อครั้งจาริกมาศึกษาธรรมที่กรุงเทพมหานครและเป็นจุดแวะพักตั้งต้นก่อนจาริกธุดงค์ไปภาคเหนือและตะวันตกปัจจุบันกุฏิที่ท่านเคยพำนักได้ปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์เชิงนิทรรศการถาวรเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาผ่านเรื่องราววิถีชีวิตหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายพระป่ากรรมฐานของไทย
ค่ะท่านผู้ชมและนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่สำคัญในวัดปทุมวนารามนะคะที่นี่คือ
ค่ะ พิพิธภัณฑ์อาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะ
โอ้โห
ค่ะโอ้ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่าวันนี้นะคะจุนัดกับเจ้าหน้าที่สุดหล่อไว้ค่ะเออแต่ว่าเออพี่ฟูคะโอ้แก๊งก่อการบุญยังไม่มาเลยอ่ะอุ้ยตายแล้ว
อืม โอ้โห อ้าว อ๋อคนนี้หล่อเหรอคะโอ้
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเป็นใครงั้นก็เดี๋ยวเราเชิญเข้ามาสิครับ
โอ้ละค่ะ
ถ้าไม่ใช่ผม
โอ้ย
นี่ค่ะ
ไอเราก็นึกว่าใช่เรา
โอ้ตะคะนี่เธอยืน
ครับ
โอ
ข้างๆจุ๋มแบบตาย
้มา
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออมาแล้วตัวจริงมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะ
ผมชื่อนายธนายงเหล่านายโยครับเป็นเจ้าหน้าที่ประจำพิพิธภัณฑ์ครับ
ครับครับ
อ๋
เดี๋ยวจะพา
ครับ
อ
พี่ๆนำชมพิพิธภัณฑ์
จ้ะ
เชิญ
ครับ
น้องชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
ด้านในได้ ชื่อฟาร์มครับ
น้อง
ครับ
โอ้ชื่อก็น่ารัก
ฟาร์ม
ชื่อน่ารักอ่ะชื่อฟาร์ม
นะคะ
ครับครับเดี๋ยว
ด้วย
ชื่อหน้าพาทัวร์ไปลง
เดี๋ยวรบกวนน้องฟาร์มพาเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์หน่อยนะครับ
พาทัวร์ลงฟาร์มได้ไหมคะค่ะโอเค
นะครับเชิญ
ท่านประธานท่านจะนำทีมเลย
เชิญครับให้น้องฟาร์มนำเลยครับผม
เชิญ ไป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 ด้วยกันนะคะ
แหมชื่อก็ยังเพราะนะคะน่าเอาทัวร์ไปลงนะคะชื่อฟาร์มเนี่ย
เดี๋ยวขอเชิญพี่ๆรับชมได้ที่ด้านบนได้เลยครับ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะไปกันเลยค่ะ
ยืนได้เลยครับ ห้องนี้เรียกว่าห้องปฐมบทพระอริยสงฆ์ครับ วัดปทุมวนารามเนี่ยสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยหกสิบหกปีครับผม เมื่อสร้างเนี่ยพระองค์ก็ได้อัญเชิญพระพุทธปฏิมาสามองค์ซึ่งเป็นพระลาวครับผมก็คือพระเสริมพระเสนแล้วก็พระสายเมืองมหามหาชัยเนี่ยนะครับมาประดิษฐานที่วัดปทุมวนารามนี้เรียกว่าห้องปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานครับ
ค่ะ
แบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งเรียกว่าวัดสิบสี่อีกฝั่งหนึ่งเรียกธุดงควัตรสิบสาม
ถือเป็นมรดกธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้ศิษยานุศิษย์ได้เดินตามครรลองของธรรมประจำชีวิตนอกจากนี้สถานที่ต่างๆของวัดปทุมวนารามก็ยังมีอีกมากมายในส่วนของพระเจดีย์ที่อยู่ระหว่างพระวิหารและพระอุโบสถซึ่งเป็นที่ประดิษฐานตามรอยพระพุทธบาทจำลองทำด้วยหินอ่อนและพระพุทธไสยาสน์หินอ่อนซึ่งได้มาจากลังกาอีกด้วย หลังจากพระวิหารยังมีต้นพระศรีมหาโพธิ์หนึ่งในเอกลักษณ์ลังกาวงศ์คือการสร้างอาคารล้อมต้นพระศรีมหาโพธิ์ไว้เรียกว่าโพธิคระหรือเรียกอีกอย่างว่าวิหารโพลังกาโพธิคระแบบนี้จะถูกสร้างที่วัดธรรมยุทธ์หลายแห่งในกรุงเทพเนื่องจากธรรมยุทธ์เน้นการย้อนกลับไปหาแบบลังกาวงศ์และอีกหนึ่งสิ่งที่วัดปทุมวนารามแห่งนี้อยากให้มากราบสักการะนั่นก็คือพระสถูปเจดีย์แห่งราชสกุลมหิดลตั้งอยู่บริเวณหน้ามุขด้านทิศตะวันออกของโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิกระดูกและพระราชสรีลังคารเท้ากระดูกของพระบรมวงศานุวงศ์หรือพระประยูรญาติผู้ที่สืบสายตรงแห่งราชสกุลมหิดลจากสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระบรมราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ตลอดจนวัดแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพที่มีสวนป่าศาลาพระราชศรัทธาสวนปิดวาจากลางกรุง ดับร้อน เย็นกาย เย็นใจทั้งวัน น่าแปลกที่ทุกครั้ง แม้ด้านนอกวัดจะร้อนแค่ไหน แต่เมื่อเข้ามาภายในพื้นที่บริเวณนี้จะเย็นสบายเสมอ ใครที่ไม่รู้จักพันไม้ต่างๆของสวน จะมีป้ายบอกชื่อต้นไม้ และในบางจุดจะมีคติเตือนใจต่างๆติดไว้ ใครที่ได้เข้ามาจะมีความสุขแบบแก๊งก่อการบุญแบบนี้
ครับเป็นไงครับวันนี้แก๊งก่อการบุญของเราได้นำพามาชมวัดปทุมวนาราม เป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับได้ความรู้อะไรมากมายบ้างเปล่าครับวันนี้
โอ้ย อิ่มบุญเจ้าค่ะอื
โอ้ยได้เยอะเลยค่ะได้
ม
ครับ
ชมพระวิหารแล้วก็พระอุโบสถหลวงพ่อพระเสริมหลวงพ่อพระแสนหลวงพ่อพระสายด้วยนะคะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือเราได้ไปดูตรง
ค่ะ
พุทธอุทยานของหลวงปู่มั่นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นภูริพัตโตก็ นำเอาสิ่งคติธรรมของพระอาจารย์เนี่ยมาเป็นสิ่งที่เรามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันเราได้เลยนะคะว่า กายวาจาเราหรือตัวเราเนี่ย ใกล้ธรรมชาติหรือว่าอยู่ให้ได้กับโลกมนุษย์ให้ทันปัจจุบันเนี่ยเราจะมีความสุขนะคะ
ครับที่นี่ก็มีสิ่งดีๆน่าสนใจมากมายครับท่านที่สนใจที่จะมาชมก็ขอเชิญเลยครับที่วัดปทุมวนารามครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะมีคำคมเป็นพุทธสุภาษิตที่ว่าสุวิชาโนภวังโหติค่ะนั่นก็คือนะคะผู้รู้ดีเป็นผู้ที่เจริญค่ะ
ค่ะงั้น
อ
สามีหนูบือกว่าหนูรู้ดีงั้นหนูก็เจริญนะสิคะ
ม อ๋อ โอ้ ย
ทำไมผู้ใหญ่ชอบว่าว่าช่างรู้ดีเธอผู้รู้ดี
นั่นแหละก็ชม
เหรอคะ
เขาชมอ๋อ
เจริญ
จริงไหมคะ
ใช่
เลย
ท่าน
ไหมคะ
ไม่กล้ารู้ดีเลยค่ะ
ท่านประธาน
เจริญนะ
รู้ดีเลยต้องเงียบเลยอย่ารู้ดี
ค่ะ งั้นเราลากันไปก่อนนะคะติดตามเราแก๊งเก่าการบุญในอาทิตย์ต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพบ
สวัสดี
สวัสดี
กันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ธรรมะนะคุณโยม
สำหรับธรรมะของหลวงพ่อพบโชคที่จะฝากให้วันนี้ หลวงพ่อมีธรรมะที่ให้ทุกคน รับเชิญรับฟังกัน แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยว่า ในยุคนี้เป็นยุคของถิ่นกาขาวชาววิไลซึ่งหลายคนก็จะแปลความเป็นต่างๆนานาว่า กาขาวนั่นคือฝรั่งบ้าง กาขาวนั่นคือ สิ่งนั้นสิ่งนี้บ้าง แต่จริงๆแล้วสมเด็จโตในยุคนั้นท่านแต่เป็นนักอุปมาอุปไมย ก็คือถ้าหลวงพ่อถามว่าใครเคยเห็นกาขาวบ้างกาขาวไม่มีในโลกไม่มีกาขาวไม่มีในโลก มีแต่กาดำทั้งนั้นกาสีขาวไม่มีในโลก ฉะนั้น สิ่งที่ท่านพูดว่าถิ่นกาขาวชาววิไลนั่นหมายถึงสิ่งที่เป็นผิดก็จะเป็นถูกสิ่งที่เป็นถูกก็จะเป็นผิดสำหรับใครที่ทำสิ่งที่จะเป็นผิดแล้วให้มันถูกก็ขอให้นึกถึงสมเด็จโตที่ท่านบอกว่าอย่าสร้างกรรมกันในยุคนี้เลยและสิ่งที่ทำถูกแล้วไปลงโทษเขาให้ผิดสำหรับคนลงโทษก็ขอให้ตระหนักถึงกรรมข้อนี้ด้วยไว้ด้วยว่าสมเด็จโตเขาฝากธรรมะอย่างอุปมาอุปไมยให้กับคนรุ่นหลังไว้อย่างชัดเจน
ธรรมะนะคุณโยม
อาทิตย์หน้าห้ามพลาด แก๊งกกการบุญ ลงทุนไปดินแดนล้านนาจังหวัดเชียงราย สักการะพระธาตุดอยเขาควายแก้ว พร้อมเปิดตำนาน แมงสี่หูห้าตา เทพเจ้าแห่งโชคลาภบุกพิสูจน์หน้าปากถ้ำพร้อมเคล็ดลับพารวย อาทิตย์หน้าร้อยวัดพันบุญ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
ร้อยวัดพันบุญ